แพนจะดูดวง random ให้นะคะ คนที่ใช่ของคุณมาแล้วหรือยัง กด5ปุ่มด้านข้างเพื่อเป็นค่าครูให้กับแพนด้วย คนที่ใช่มาแล้วหรือยังนะคะ คุณน่ะเป็นผู้หญิงที่มีค่าเนี่ย Queen of Pentacles มีทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง เป็นคนเก่ง ที่ดูนั่งนิ่งแบบเนี้ย ไม่ใช่ว่าไม่รู้สึกรู้สาอะไรนะ รู้หมด ใครมาดีใครมาร้าย เห็นหมด เห็นอยู่ในใจนั่นแหละ เพียงแต่จะพูดหรือไม่พูด คุณผ่านช่วงเวลาเลวร้ายมามากมายนะ แล้วความเจ็บปวดต่างๆเนี่ยมันสั่งสมอยู่ในใจทำให้คุณได้เรียนรู้คนมากมายอีกด้วยเช่นกัน ในตัวของคุณเองอ่ะคุณมีเซนส์พิเศษ High Priestess เซนส์ของคุณเนี่ยจะมีลางเตือนลางบอกเหตุ เสมอๆก่อนที่จะเจออะไรที่ไม่ดีอ่ะจะเตือน และหลังจากนั้นมาเหตุการณ์พวกนั้นอ่ะจะย้อนขึ้นมาให้ได้เห็นตามหลังอีกทีหนึ่ง ซึ่งคุณก็งงเสมอว่า เฮ้ยทำไมเหมือนเป็นเดจาวูจัง เหตุการณ์เนี้ยทำไมมันเคยปรากฏขึ้นก่อนที่จะได้เจอของจริงนั่นแหละ คุณมีเซนส์พิเศษ แล้วตัวคุณอะนะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงอะไม่ค่อยชอบยุ่งสุงสิงกับใคร จะพูดเท่าที่จำเป็นเท่านั้นและการพูดของคุณแต่ละครั้งมันจะมีประโยชน์มากๆ แต่น้อยคนที่คุณจะคุยด้วย คุณก็เลือกดูเหมือนกันแหละ ใครที่พูดได้ก็พูด พูดไม่ได้ ดีไม่ดีหาว่าไปทำฉลาดใส่ เดี๋ยวก็โดนหมั่นไส้ซะงั้น คุณก็เลยพักเนี้ย ตอนเนี้ยก็เลยมองแต่อนาคตของตัวเองว่าจะดำเนินหน้าอย่างไรต่อ เพราะในเรื่องของความรักอะคุณมองว่าบางครั้งความรักมันก็ยังไม่ใช่คำตอบสำหรับคุณอะนั่นแสดงว่าเคยหวังในเรื่องความรักมาแล้ว แต่มันไม่เป็นไปอย่างหวัง เลยเลิกหวังเท่านั้นเอง แล้วก็รู้สึกเบื่อหน่าย เพราะไม่เคยเจอความรักที่ดีไง แต่สิ่งที่ซ่อนไว้ในใจก็ยังอยากเจอความรักที่ดี คุณเจอแล้วหรือยังอะคนที่ใช่อะคนที่ใช่ของคุณจะเป็นในลักษณะที่มีการได้ดิวกันแล้วนะ เขาจะเป็นคนที่เฉยๆ นิ่งๆ แต่มีความใจดีเยือกเย็น ไม่ค่อยแสดงออกซึ่งความรู้สึก เก็บซ่อนความรู้สึก และความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนั้นก็คือเขามองว่าคุณอะเป็นคนที่สวยน่ารัก พลังงานดี มีความสดใสกำลังเรียนรู้ใจกันอยู่ พูดคุยกันอยู่ ในลักษณะที่เกินคนคุย เกินเพื่อน แต่อาจจะยังไม่รู้ใจว่าเขารู้สึกยังไง จนบางครั้งคุณไม่กล้าที่จะคิด แต่ในใจลึกๆก็อยากให้เป็นเขา ถ้าเป็นเขาคุณจะรู้สึกว่าใช่ และเขาคนนี้แหละ คนที่มีเสน่ห์คนนี้แหละ เนี่ยแหละคนที่ใช่ของคุณ